UNC Calcium นวัตกรรมอาหารเสริมที่ได้รับการรับรองจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก การันตี 5 เหรียญทองจากเวทีประกวดนวัตกรรมระดับโลกว่าเป็นแคลเซียมที่สามารถนำไปใช้และดูดซึมได้ดีที่สุด โดยเราผ่านกระบวนการผลิตจากธรรมชาติ 100% ที่คำนึงถึงคุณประโยชน์ต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยแร่ธาตุธรรมชาติมากกว่า 14 ชนิด ซึ่งมีแคลเซียม 100% ซิงค์ วิตามิน K2 ทองแดง แมงกานีส แมกนีเซียม วิตามินซี ธาตุเหล็ก ซิลิเนียม amino acid chelate วิตามิน D3 ฟอสฟอรัส คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลาทะเล โบรอน amino acid chelate และกระดูกอ่อนจากปลาฉลาม UNC แคลเซียมอุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย มีแคลเซียมที่ช่วยเสริมสร้าง บำรุงที่ช่วยให้กระดูกมีความหนาแน่น มีวิตามินดีที่ช่วยดูดซึมแคลเซียม มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างและซ่อมแซมกระดูกและข้อที่สึกหรอ ช่วยให้กระดูกและฟันมีสุขภาพแข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกเสื่อม ข้อเข่าเสื่อมและกระดูกหัก ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่ ช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ มีส่วนช่วยให้จังหวะการเต้นของหัวใจเป็นปกติ ช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกอ่อนในเด็ก ช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุน ช่วยป้องกันอาการกระดูกหักง่ายในวัยสูงอายุ ช่วยในเรื่องเสียงในข้อเข่า บำรุงด้วยคอลลาเจนชนิดที่ดีที่สุด ช่วยลดอาการปวดเข่า ขา สะโพก คอ เพิ่มน้ำในข้อต่างๆ และช่วยให้เล็บแข็งแรงขึ้น ไม่ฉีกง่าย เพียงรับประทานพร้อมอาหารเช้าหรือก่อนนอนวันละ1แคปซูล เมื่อทานต่อเนื่อง จะรู้สึกร่างกายกระฉับกระเฉง ขึ้นลงบันไดได้ง่ายขึ้น ออกกำลังกาย นั่งสมาธิได้นานขึ้น อาการที่ปวดเมื่อยตามร่างกายจะบรรเทาลง และบางทีด้วยอายุที่มากขึ้น การลุก เดิน หรือเอี้ยวตัว จะมีเสียงดังกรอบแกรบ มีอาการเสียวหัวเข่าเวลาเดิน อาการเหล่านี้จะหายไปเมื่อได้รับประทานอย่างต่อเนื่อง และด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเป็นนวัตกรรมแบบธรรมชาติของ UNC ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยและคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UNC Calcium ว่าสามารถรับประทานได้ต่อเนื่องอย่างปลอดภัยและไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกาย Be Strong by UNC.